สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ อีกหนึ่งคันครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พร้อมส่งมอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราใส่อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ก็ด้านหน้านี้เป็นตัว XLS นะครับ เป็นกระบะ Ranger นะครับ ที่ราคา แปดแสนกว่าบาทเนี่ย ราคาไม่แรงเลย แต่ออปชันที่ได้มาคุ้มเกินราคาครับ อ่าจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง กระจังหน้า นี่ครับ เราเปลี่ยนใหม่ไปละ กระจังหน้า เติมแต่งเข้าไปครับ มีไฟสามจุดนะครับ กันชนด้านล่างชายนะครับ ตรงนี้มันคือตัวชุด วาย ที่เขาใส่กัน ก็มาอยู่ในรถคันนี้เหมือนกันครับ แต่ทำสีเนี่ยเป็นดำเงา แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันมีเลือกได้หลายเฉด แล้วแต่ความชอบของเรา มาด้วยล้อแม็ก จากเดิมๆเนี่ยมา สิบเจ็ด อัพเป็น ยี่สิบ ไปเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงาม แล้วก็ใส่ปีกนกเพิ่มด้วย เพื่อการปรับองศาในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ชุดฟิล์มที่ติดตั้งก็เป็นฟิล์มเซรามิก เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ คันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พร้อมส่งมอบ ชุดครอบนะครับ ไฟหน้า ครอบไฟท้ายกับรอยมือจับเนี่ยเป็นดำเงา ตัดโทน โทนรถสีเทาเนี่ยครับ ตัดดำเงา ไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มนะครับ ก็ใส่เป็นเซรามิกดำ ดำมืดสนิทเลย ครอบฝาถังก็มีให้ครบครับ ตรงนี้ นี่ครับ ลองดู เดี๋ยวผมลองดูเดินรอบๆนะครับ คันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว นี่ครอบฝาท้ายเป็นดำเงานะครับคำว่า F O R D คำว่า Ranger นี่ก็ใส่เพิ่มเติมไปนะครับ เนี่ย เนี่ย เพิ่มเติมตกแต่งเข้าไป เป็นชุดที่ใส่เสริมเข้าไปให้ลูกค้า ชุดครอบไฟท้าย นี่ครับ สวยงาม เนี่ยครับ แม็กขอบ ยี่สิบ เข้ากันพอดีเลย เดี๋ยวผมดูภายในนิดนึงครับ นี่ครับ เพิ่มเติมให้ครับ คือเบาะหนังนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นเบาะหนัง เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ นี่ คิ้วกันศาสตร์มีให้ครบ นี่ครับ ตัว XLS เดินช้าๆนะครับ ชุดแต่ง Y นี่ทำสีสวย คันนี้นะครับ ลูกค้าจ่ายเงินดาวน์อย่างเดียวนะครับ ชุดแต่งนะครับ ผมจัดให้เลย ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ต้องฟรีเท่านั้น จ่ายเงินดาวน์อย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างฟรีให้หมด อ่า สงสัยข้องใจตรงไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะดูแลอธิบายให้ฟังอีกทีนึง นี่ครับ XLS นะครับ ราคาประหยัด แปดแสน กว่าบาท ได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีคันไหนที่แต่งเสร็จแล้วจะรีบมารีวิวให้ดูนะครับ คันนี้พร้อมส่งมอบแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงก็รอดูคันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกที โอเค ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ